น้ำทะเล
เอาแล่นแล่นแล่นนี่นะแล่น
ข้ามถนนไปชมหาด ยามมื้อเช้าครับ น้องแพรวน้องพราว ครับมาชมชายหาด
น้องแม่น้องพ่อเห็นกระรอกอยากกระรอกที่บ้าน
อืม จ้ะล่ะ
ไหนได้กระรอกก็หา น้องแม่อยากกระรอก กระรอกกับเบิ่งนี่ดิ เอ้า ตื่นแล้ว อะไร โอ้ย นี่สวยนี่ยังพอ
สวยจ้ะนี่ไม่ใจ เราข้าน้องลงไปเรียน ทะเลเรียนหาด หาดน้อง
ก็สิถือน้ำบ่โหคน
น้องบ่บ่อยากถือน้ำหรอกน้องสิถือดัง สวัสดีจ้าคุณลำไย
เข้าไปเอาไปพูดแล้วครับผมว่า
พูดเลยชายหาดไปเลย
เข้า เออลงพูดแล้ว
น้ำสิขึ้นก่อน
น้ำกำลังขึ้นมา
มันสิบ่มีหาดให้เล่นติ
เออ เดี๋ยวมันบ่มีหาด
เราก็มาเล่นสร้างหาได้
<laughs>
ไปเดียวมันถอมันยังมันเข้าว่าซั่น ถ้าน้องลงไปเล่นจักแป๊บหนึ่งก่อนจ้ะ ก่อนสิพากันกลับบ้านเนาะ
ครับประมาณจักโมง
มาฮอดทะเลแล้วต้อง
กินข้าวเช้าแล้วจ้ะ
มาฮอดทะเลแล้วต้องลงมาเล่นชายหาดเด้อเนาะเออ
บ่ซั่นก็บ่สุด
อืม
เดี๋ยวทายทางหน้า
อากาศยามเช้าสดชื่น
กัน
เอ้ยเป็นไง
น้อง น้องได้ลงมาเล่นทะเลดีใจแล้ว
โอ้ยเพื่อนนี่บ่ได้อาบน้ำขั้นขั้น
เดินทางเบิดมื้อ
ทางวัดเมื่อ
เรียนแล้วก็ ได้อาบน้ำแต่มื้อคืนน่ะ อยู่เดือดความย่างกุ้งเด้
เพื่อนมากินแซ่บครับ อ้ากินได้หลายครับ มันหิวของหัว
น้องมาเล่นทะเลจ้ะ แม่สิเปิดเพลง
เดี๋ยวผมจิ
เปิดจั่งใดพี่โทรศัพท์อยู่พี่แหม
นี่ของของ
เออ
ของไทยเฮียมัน